Tarot Time สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ พบกับแม่หมอนัชชน ในช่วง Tarot Time ตอบปัญหาใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ ไปดูกัน Justice ใครที่กำลังมีเรื่องตัดสินใจใดๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากที่คุณจะได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนค่ะ คำตอบคือสิ่งที่อยู่ในใจคุณที่คุณลังเลมาตลอด แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจ และสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นั้น จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ เย่ส่งพลังให้ทุกคน ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีมีความสุขในทุกวัน เป็นกัลยาณมิตร เป็นพลัง เป็นแสงสว่าง ให้ผู้คนและโลกใบนี้ต่อไปอย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวเองอย่างดีที่สุดในจุดที่คุณอยู่นะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ แม่หมอนัชชน บาย